สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ สมาชิกใน Facebook แล้วก็สมาชิก อ่า เอฟ ซี ในช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของเราชื่อช่อง Youpik Review นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับ การสร้างรายได้นะครับของ อ่าของแอป Youpik นะครับ ซึ่งรายได้เกิดจากการช็อปและการแชร์สินค้านะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราช็อปสินค้าในแอปของ Youpik นะครับ ผ่านมือถือของเรานะครับ เราก็จะได้เงินคืน แล้วถ้ากรณีถ้าเราแชร์สินค้าจากแอปนะครับ ออกไปยังโซเชียลของเรานะครับ มีเพื่อนหรือมีคนที่จะกดสั่งซื้อจากลิงก์ของเรา เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็เป็นรายได้แบบเขาเรียกว่าเป็นรายได้แบบ work from home รายได้ง่ายๆจากการช็อปและการแชร์นะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะเชิญเพื่อนๆนะครับ เชิญเพื่อนๆเนี่ยมาโหลดแอปนะครับ ใส่รหัสคำเชิญของเรา แล้วก็ถ้าเพื่อนช็อปหรือเพื่อนแชร์สินค้าออกไปนะครับ เราก็จะมีรายได้มีค่าคอมมิชชั่นกลับมาด้วย ก็เป็นรายได้ง่ายๆที่เราสามารถทำได้ทุกที่นะครับ อยู่บ้านก็ทำได้ ก็ตอนนี้เหมือนตอนนี้ครับที่แอดมินก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็นั่งเช็คงานแล้วก็เรามาดูวันนี้ตอนเช้าเราเราก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขึ้นจอข้างๆให้นะครับ อย่างเงี้ยเราถ้าถ้ามาดูนะครับสินค้าวันนี้ก็จะเป็นของอ่า Super Brand Day นะ มันมีสินค้า Youpik Choice ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า สามารถที่จะอัปเกรดรับสิทธิ์สร้างรายได้จากแอปนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราโหลดแอปนะครับ โหลดแอปก็คือเราเข้าไปยัง Play Store App Store นะครับ พิมพ์คำว่า Youpik นะครับ P O R P O U P I K นะครับ แล้วก็โหลดแอปลงมา เปิดแอป แล้วก็ใส่รหัส สองหกศูนย์สามห้า นะครับ จะเข้าแอปได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ครั้งแรกที่เราเข้ามาเราก็จะเห็นเป็น pop-up ของตัว Super Brand Day ครับ เป็นของ Colgate ตอนนี้เป็นแบรนด์ของ Colgate แล้วก็มีพวก Protex หรือว่า Unilever นะครับ ที่เข้ามาจัดทำเป็นแคมเปญโปรโมชั่นให้นะครับ เพื่อรับสิทธิ์ในการที่จะสร้างรายได้ หรือว่าจะแชร์สินค้าจากแอปได้เนี่ยเราต้องช็อปสินค้าหมวด Youpik Choice ก่อนในครั้งแรกนะครับ ถ้าเราไม่อัปเกรดเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการสร้างรายได้นะครับ ก็การโหลดแอปของเราก็จะเป็นแค่เพียงแค่การซื้อออนไลน์ทั่วไปปกตินะครับ จะไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ เดี๋ยวเรามาดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าเข้ามาเราให้กดเข้าไปในตัว Pop up เลยนะครับ นี่ถ้าเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้จะมีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆยังไม่โหลดแอปมันจะมองไม่เห็นภาพนะครับ ถ้าถ้าเราโหลดแอปเราจะมองเห็นภาพเหมือนกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นจอให้ก็จะก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากเห็นภาพก็ให้โหลดแอปนะครับ ใต้โพสต์ใต้ลิงก์ นี้ได้เลยนะครับ ในโพสต์ก็จะมีลิงก์ของไลน์กลุ่มให้ด้วย สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ไปเรียนรู้ก่อนได้นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรากดเก็บ คูปองก่อนนะครับ มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่นะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ กดเลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราช็อปสินค้าในหมวดนี้เนี่ย เราจะได้ส่วนลดด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เราซื้อ หนึ่งร้อย แล้วก็จ่ายแค่ เก้าสิบ บาทก็พอนะครับ ก็เลื่อน เลื่อนลงมาดูนะ เลื่อนลงมาดูข้างล่าง ก็จะเป็นพวกแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีอยู่ในท้องตลาดตามห้างตามช็อป สะดวกซื้อต่างๆมีนะครับ มันเป็นแบรนด์ของ Colgate มีอะไรบ้างเนี่ย Protex นะครับ มียาสีฟัน มีแชมพู มีครีมต่างๆ ซึ่งโลชั่นซึ่งเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มันเขาเอามาจัดลดราคานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน แต่ที่สำคัญเห็นตัวเลขสีแดงไหม นั่นก็คือเราจะได้เงินคืนนะครับ ถ้าถ้าวันนี้เรามีสิทธิ์เราเป็น Youpiker เราอัปเกรดแล้วเราจะได้เงินคืนจากสินค้าที่เราช็อปทุกรายการนะครับ ทุกครั้งที่เราช็อปเราจะมีเงินคืนสะสม แล้วก็จะโอนเข้าบัญชีอัตโนมัติให้กับเราทุกสัปดาห์นะครับ ปกติเขาก็จะโอนวันทุกวันพุธนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดก็เดี๋ยวจะบอกว่าอัปเกรดยังไงนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าให้เราโหลดแอปก่อนนะครับ โหลดแอปเสร็จก็ใส่รหัส สองหกศูนย์สามห้า นะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ให้โพสต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เพื่ออะไร เพื่อสำรวจดู สินค้าในนี้ว่ามีอะไรบ้าง น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ เป็นสินค้าที่มาใหม่ แล้วก็สินค้าที่เขาต้องการเอามาทำโปรโมทในแอปด้วย เพราะว่าตอนนี้คือแอป Youpik ได้รับความนิยมมาก แล้วก็มีสมาชิกเข้ามาเยอะ แล้วก็สมาชิก ก็คือมีหน้าที่ในการที่จะแชร์โปรโมทนะครับ สินค้าออกไปยังโซเชียลต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจากต่างประเทศหรือในประเทศนะครับ หรือเป็นสินค้าร้านค้าทั่วไปเขาก็สนใจอยากจะให้เราช่วยโปรโมทให้ ก็นำกำไรค่าการตลาดพวกนั้นมาจ่ายเป็นคอมมิชชั่น หรือว่าเป็นเงินคืนให้กับทาง Youpiker ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสสร้างรายได้ของของคนยุคนี้เลยนะครับ ของเราใครที่กำลังมองหารายได้อยู่ตอนนี้ก็ แนะนำนะครับ แนะนำให้โหลดแอป Youpik แล้วก็ โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ วิธีการก็อยู่ใต้ใต้โพสต์นี้แล้วนะครับ หรือใต้คลิปนี้ ถ้าใครถ้าใครรับชมผ่านช่อง YouTube รีวิวอยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนได้เลย แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ให้แคปจอแล้วก็ ส่งลงในโพสต์ก็ได้ หรือจะเข้าไปในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีคำแนะนำดีๆให้อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็นี่แหละเราเลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนะครับ สินค้าที่จะทำให้เราอัปเกรดได้จะเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ คือราคา สองเก้าเก้า นะครับ เขาเรียกว่าเป็นสินค้าหมวด อ่า Youpik Choice นะครับ นี่นะครับ ได้ทั้งได้ทุกตัวนะครับ ที่เป็นราคา สองเก้าเก้า ทันทีที่เราช็อปเนี่ย หนึ่ง เราจะได้สินค้าที่มีราคาถูก นะครับ ถูกจริงไหมมาดูว่า อย่างรายการแรกเนี่ย รายการเอาตามลูกศรก็ได้นะครับ ก็คือรายการนี้ปกติถ้าเราไปซื้อทั่วไปเนี่ย ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก แต่ว่าถ้าเราช็อปในแอป Youpik เราจะได้แค่ราคา สองเก้าเก้า เห็นไหมครับ ถูกกว่า แล้วเรายังได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย สามสิบหก บาทนะครับ นอกจากราคาที่ถูกได้ส่วนลดแล้วเรายังได้เงินคืนกลับมาอีกนะครับ เข้ากระเป๋าเข้าบัญชีให้กับเราอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนวิธีการจะทำยังไงก็ เข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีขั้นตอนแนะนำให้แล้วก็มีเคล็ดลับบอกนะครับ เราในไลน์กลุ่มเราก็จะ มีการพูดคุยกันทุกวัน แล้วก็เราจะส่งข้อมูลตรงจากทีมงานของ Youpik ลงในไลน์กลุ่มให้ให้สมาชิกเราทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกันช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกทีหนึ่งก็ประมาณช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็คือช่วงระหว่างวันเราก็จะแยกย้ายกันไปแชร์สินค้า เพราะว่าในแอปของ Youpik ก็มีสินค้าเป็นล้านรายการ ถ้าใครเป็น Youpiker จะสามารถแชร์สินค้าในนี้ได้ฟรีๆ ได้ฟรีๆ รับเงินค่าคอมทุกวันนะครับ มีเงินเข้าบัญชีทุกสัปดาห์ ไม่ต้องรอเป็นเดือนนะครับ ไม่ต้องรอนาน โอเคนะครับ เราออกจากหน้านี้ไปเนาะ มาสู่หน้าแรกนะครับ หน้าแรก อ่า ตัวนี้มันจะให้เรากดเช็คอินนะครับ เช็คอินอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเรากดเช็คอินเราจะได้เงินสะสมฟรีๆครับ เป็นเงินรางวัลที่เขาให้มาฟรีๆนะครับ ก็ อ่า ง่ายๆว่าเป็นการกระตุ้นให้เราแบบว่า อยากจะเปิดแอปขึ้นมาครับ เพราะว่ามันเปิดมาแล้วมันสามารถกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็สะสมยอดเงินได้เลย แล้วก็ให้กำลังใจคนใหม่ด้วยว่าระหว่างที่เข้ามาครั้งแรกอยากสร้างรายได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ายังทำไม่เป็น อ่า ยังแชร์สินค้าไม่เป็นนะครับ ยังเขาเรียกว่ายังไม่เก่งก็แล้วกัน อาจจะพอเข้าใจทำได้แต่ยังไม่เก่ง เราก็ยังมีรายได้นะครับ ทางแอปเขาก็จะมีเป็นเงินรางวัลให้เป็นกำลังใจให้กับคนใหม่ด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปดู นี่เดี๋ยวจะกด เดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ กดนะครับ เช็คอินนะครับ กดเช็คอินปุ๊บ นี่วันนี้ได้แล้วหนึ่งบาทเห็นไหมครับ ก็จะสะสมไปเรื่อย อ่า ยอดเงินนี้มันก็จะถูกสะสมไว้ ข้างบนนะครับ นี่ แปดจุดห้า แล้ว คือให้เรามาเช็คทุกวัน แต่ว่าพอดี อ่า เครื่องนี้มัน มันเป็นอีก user หนึ่งนะครับ ก็เลยยอดเงินก็จะต่ำหน่อย แต่อีก user หนึ่งก็คืออีกรหัสหนึ่งอ่ะ จริงๆ แอดมินมีอยู่สามรหัสนะครับ แต่ว่าพอดีใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ก็เอาไว้ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องสาธิตนะครับ เปิดแอปให้ให้เพื่อนๆดูให้สมาชิกแฟนคลับดูนะครับ ก็จะเป็นวิธีการได้เงินง่ายๆนะครับ เลื่อนลงมาก็จะมีสินค้าที่น่าสนใจนะครับ ข้างล่างเลย นี่เยอะเลยนะครับ ทั้งพวกที่เป็น ก็เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูเองแล้วกันเนาะจะไม่แนะนำในส่วนนี้เพราะมันเยอะ ก็โหลดแอปใส่รหัส สองหกศูนย์สามห้า นะครับ แล้วก็เข้าไปดู นะครับ ก็จะมีแคมเปญมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ในส่วนนี้คือหน้าแรกนะครับเขาเรียกว่าเป็นหน้าแรก นี่หน้าหน้าแรกก็คือหน้าหลักนี่เองนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาเราก็จะเห็น หมวดสินค้าของ Youpik Choice นะครับ ให้เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ หมวดนี้นะครับเนี่ยถ้าใครอยากจะอัปเกรดเพื่อรับสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ ก็คืออทุกครั้งที่เราช็อปเราจะได้เงินคืน แล้วเราก็ยังสามารถแชร์สินค้าจากแอปออกไปได้แบบฟรีๆรับเงินแบบฟรีๆได้เลยนะครับ แล้วก็ทันทีที่เราโหลดแอปแล้วนะครับ ใส่รหัส สองหกศูนย์สามห้า เสร็จก็กดลิงก์กลุ่มนะครับแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มเพื่อที่จะสอนสอนวิธีการหาเงินสร้างรายได้ง่ายๆจากแอป Youpik นะครับ เช้านี้ก็น่าจะมี ในส่วนของรีวิวในส่วนของแอปก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในไลน์กลุ่มนะครับ ว่ามีอะไรดีๆบ้างอัปเดตให้เรา เช้านี้ก็จะง่วงๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะเราก็ทำงานมาทั้งสัปดาห์แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยๆหน่อยหน้าตาก็จะโทรมๆนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านก็จะก็จะพักได้ แต่ว่าปกติก็จะดูแลในกลุ่มไลน์ให้ด้วยนะครับ มันก็เลยจะเราก็ไม่ได้พักแบบเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ช่วงกลางคืนก็จะมีแบบ เอฟ ซี สมาชิกที่จะ inbox นะครับ หลังไมค์เข้ามาก็ค่อนข้างเยอะทั้งในไลน์กลุ่มแล้วก็ ในส่วนตัวด้วยนะครับ ก็อยากจะแนะนำครับ เพราะว่าคนที่เขาทำเขาก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะ อาจจะไม่มากนะครับ วันละ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หรือบางคนเป็นพัน หลักพันขึ้น หลักหมื่นขึ้น ถ้าเขาทำจริงจังเขาก็จะมีทีมของเขานะครับ เพราะว่าแอปเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนให้มาทำได้ต่อๆกันไปนะครับ มันก็จะเป็นรายได้กลับคืนมา มาดูในส่วนของไลน์กลุ่มของ เราวันนี้ตั้งแต่เช้าแอดมินก็ส่งส่งข้อมูลให้แล้วคร่าวๆนะครับ เป็นการแจ้งประกาศจากทางทีม Youpik ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความเคลื่อนไหว ต่างๆ วันนี้เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ วันนี้มีสมาชิกที่ขึ้นตำแหน่งด้วยนะครับ นี่มีปัญหาเรื่องของการโดนอ่า Facebook บล็อกด้วยนะครับ เพราะว่าเราไปแชร์ไปโพสต์สินค้าในเฟซส่วนตัวมันจะโดนบล็อก เพราะว่าเฟซเขาจะปิดกั้น แล้วก็ถ้าเราแชร์ซ้ำๆมันก็จะโดนบล็อกนะครับ แล้วก็ ส่วนในการแชร์ในใน Facebook Marketplace คือตลาดของ Facebook เนี่ย ถ้าเราแชร์สินค้าแล้วมันผิดกฎก็โดนล็อกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะกดขอพิจารณาได้ เขาก็จะปลดล็อกให้เรานะครับ แต่ก็อย่าไปทำซ้ำนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นมันก็จะล็อกแบบ ล็อกแบบนานนะครับ ก็จะเสียเวลาในการที่จะแชร์ในการที่จะสร้างรายได้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังก็ได้ว่ามันมีวิธีการแชร์ไปยังกลุ่มเฟซซื้อขายออนไลน์ยังไงที่จะไม่ผ่านไม่ผ่าน Marketplace นะครับ แชร์ไปในกลุ่มเฟซโดยที่ไม่ผ่าน Marketplace มันจะไม่โดน Marketplace ล็อกนะครับ ถ้าเราแชร์สินค้าลงใน Marketplace อย่างเดียวซ้ำๆซ้ำๆนะครับ วันหนึ่งเราแชร์ไปสักสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งนี่โดนล็อกแน่ๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมไม่ใช่มีแค่เรานะครับ สมาชิกของ Youpiker ทั่วประเทศนะครับ เขาแชร์พร้อมกันวันหนึ่งนี่รูปรูปเดียวอะครับ ซ้ำๆกันแชร์ไปครั้งเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะมองว่าเราเป็นเป็นสแปม เอ ไอ เขาก็จะเช็คนะครับ Facebook เขาก็จะมีอ่า เอ ไอ เช็คนะครับ ตรวจสอบมันก็จะโดนล็อกนะครับ ก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ หรือถ้าใครหาไม่เจอก็ทักใต้โพสต์ได้เลยนะครับ หรือจะ อ่า หรือจะกดเข้าไปในลิงก์ของกลุ่มก็ได้นะครับ ง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ตัวนี้ไปให้ทางกลุ่มก่อน อันนี้เป็นข่าวสารตรงมาจากทางทีมงาน Youpik นะครับ แอดมินก็จะอัปเดตให้ นะครับ แบบ เขาเรียกว่าได้รับข้อมูลแบบตรงๆเลย แอดมินได้รับมายังไงก็จะส่งไปอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะไม่พลาดไม่พลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย กดลิงก์นะครับ กดลิงก์ การโหลดแอปเสียเงินไหม การโหลดแอปไม่เสียเงินนะครับ โหลดฟรีๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการอยากสร้างรายได้ อยากแชร์สินค้าในแอปแบบ คือแชร์ได้ฟรีอะครับ คือเราไม่เสียตังค์นะ สินค้าในแอปถ้าเราอัปเกรด ครั้งแรกแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเราไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ สามารถที่จะแชร์สินค้าในในแอปนี้ทุกรายการนะครับ แชร์ได้ฟรีๆ ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่งนะครับ เรามีระบบที่มันเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบที่จัดการหลังบ้านให้ทุกอย่างเลย แล้วก็ระบบของเรามันเป็นโซเชียลคอมเมิร์ซที่จะสามารถกดแค่ปุ่มเดียวสามารถแชร์ไปยังโซเชียลของเราไปถึงคนเป็นล้านๆได้เลยนะครับ ก็จะมีคลิปสอนก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในช่องของ Youpik Review นะครับ ก็จะรีวิวเกี่ยวกับการสร้างรายได้ในแอป Youpik ให้ ล้วนๆนะครับล้วนๆ อันนี้ก็จะมีสมาชิกทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มีทั้งหลังไมค์แล้วก็ทักมาในกลุ่ม แต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้คุยกันในกลุ่มมากกว่า เพราะว่ามันจะทั่วถึงนะครับ เราเราตอบคำถามคนคนหนึ่งแต่ว่าคนอีกเป็นร้อยอ่ะสามารถที่จะ ที่จะรับสารจากเราได้เลยนะครับ บางทีอาจจะมีอีกหลายสิบคนที่กำลังสงสัยตั้งคำถามอยู่แต่แต่ไม่ได้โพสต์ถามนะครับ แต่ถ้ามีอีกสักคนหนึ่งเขาโพสต์ถามในข้อสงสัยอันเดียวกัน ก็จะทำให้คนอีกสิบคนหรือร้อยคนเนี่ยคลายข้อสงสัยได้นะครับ ก็จะเป็นการ ตอบคำถามครั้งเดียวนะครับ ก็ไปทั่วถึงคนเป็นร้อยได้นะครับ ก็จริงๆทุกคนยังใหม่อยู่แหละ ต่อให้เป็นคนที่เคยทำแล้ว แต่บางทีเราก็แบบสงสัยก็มีงงๆก็มี เราก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับ ก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้ว เราเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน เราจะช่วยให้ทุกคนมีรายได้นะครับ จากการช็อปสินค้า ไม่มีเสียเพราะว่าหนึ่งเราช็อปเราได้ของนี่ไม่มีเสียแล้ว เงินที่เราจ่ายออกไปเราจ่ายเราจ่ายเราซื้อของได้ถูกกว่าข้างนอกแน่นอนนะครับ เราซื้อของได้ในราคาที่ถูก เราได้สินค้าที่มีคุณภาพ เรายังได้เงินเข้าเข้ากระเป๋าเราอีกด้วย แถมเรายังสามารถแชร์สินค้าจากแอปเนี่ยนะครับแอป Youpik มันมีสินค้าเป็นล้านรายการนะครับ แล้วก็แต่ละวันก็จะมีสินค้าที่เป็นแบรนด์ดีๆ เป็นสินค้าแฟชั่นที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นเทรนด์นะครับ แยกเป็นหมวดหมู่ให้เรานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูตามไปข้างก็ได้ นะครับ สินค้าเยอะพวกนี้คือแชร์ได้ออกไปได้ฟรีๆเลยไม่ต้องเสียเงินนะครับ วันนี้เรามีมือถือมีอินเทอร์เน็ต เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้าน เราอยู่ที่ทำงานเรามีเวลาว่างนะครับ หรือเป็นวันหยุดอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะแชร์ก่อนนอนตอนพักเที่ยงว่างๆอะไรเงี้ย มันก็ดีกว่าเราเคว้งคว้างว่าเราจะเราแบบเขี่ยโทรศัพท์เล่นจะทำอะไรดีนะอะไรเงี้ย มันก็เราเอาเวลาเนี้ยมาโพสต์แชร์สินค้าไป บางทีก็จะมีคนทัก inbox ก็จะเกิดออเดอร์ขึ้นได้นะครับ ทางทีมงานของ Youpik ก็จะมีตัวที่เป็น Academy สอนด้วยนะครับ นอกจาก ที่เราแชร์กันเองเราก็จะมีสอน นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เราแบบทำงานเองนะครับ กลุ่มในในกลุ่มไลน์เราก็มีสอนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าในโน้ตกลุ่มแอดมินก็จะทำเป็นข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้นะครับ ที่จำเป็นเพื่อให้เราได้เข้าไปศึกษาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนก็โพสต์ถามในกลุ่มได้นะครับ หรือมี อะไรดีๆอยากแชร์ลงในกลุ่มก็ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็จะพูดคุยกันเพียงเท่านี้เนาะจะให้เวลาพวกเราไปแชร์สินค้าไปทำงานหรือว่าทำภารกิจของตัวเองส่วนตัวเดี๋ยวถ้ามีอะไรเราเข้าไปคุยกันในในกลุ่ม ไลน์นะครับ เอาเป็นหลักๆในกลุ่ม ไลน์เลยละกัน ส่วน คนที่เข้ามาใหม่นะครับ คนที่มาเจอกันผ่านช่องทางของเฟซของเพจ แล้วก็ ส่วนของ YouTube เรายังมีคนเจอเราไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดต หรือถ้ามีคลิปใหม่ๆมาเราก็จะได้แบบ เจอกันได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานก็จะเด้งขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ช่อง YouTube นะครับ ส่งต่อแล้วก็แบ่งปันรายได้ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ให้เพื่อนๆที่เขากำลังต้องการรายได้นะครับ จริงๆทุกคนนะต้องการรายได้แหละ แต่ว่ามันจะมีคนที่เขาแบบ ต้องการจริงๆ หรือกำลังลำบากอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อยากจะทำจริงจัง บางคนมีเงินแล้วแต่เขาชอบชอบในการทำงานลักษณะแบบนี้คือเราใช้แค่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ย มันก็สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ แล้วก็มีได้ช้อปปิ้งนะครับ ของสวยๆงามๆ เป็นแฟชั่น เป็นของใช้ ซึ่งเรามันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ มัน บอกเลยว่าทำงาน Youpik มันตื่นเต้น แล้วมันก็จะสดชื่นทุกวันนะครับ ทำด้วยความสดใส เพราะว่าสินค้ามันก็มาใหม่ แล้วก็อัปเดตตลอด มันก็คือทำให้ชีวิตเรามันไม่หยุดนะครับ ชีวิตเราก็จะเดิน เดินก้าวไปแต่ละวันอ่ะ มันจะก้าวไป ก้าวไป ก้าวไป มันไม่หยุดอยู่กับที่นะครับ เราก็ชีวิตเราก็จะได้แบบสดชื่นนะครับ มีความสดชื่น มี การพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปตามยุคตามสมัยนะครับเนาะก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ย้ำอีกครั้งกด Subscribe นะครับ แล้วก็ในส่วนของแฟนเพจก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ให้เพื่อนของเราได้เจอได้ได้เจอโอกาสดีๆแบบเราด้วยเยอะๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ มีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ อัปเดตให้แบบประจำแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วง ช่วงอ่า บ่ายๆหน่อยนะครับ ใกล้ๆช่วงเย็นหน่อยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ